สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม FC mobile คร
mobile ครัั
บ
บ เราจะมาฝึกเล่นกันอีกแล้ว เพราะว่าเราสองคนยังเล่นไม่เก่ง ฝึกเพื่อจะได้ไปแข่งกับพี่ๆที่
แต่หนูเล่นเก่งแล้วอันนี้ทีมหนู
add เรามาได้ เก่งอะไรยังเคลียร์เคลียร์เดี๋ยวก็เคลียร์เดี๋ยวก็เคลียร์
อันนี้ทีมมี
แบ็คเสื้อสี ขาว
เขียว พอแบตกีฬาสีเขียว
มาถึงก็เคลียร์เลยค่ะลูกชาย
รู้ได้ไงว่ากดเขียร์ เอ้ยลืมกด นี่ไงหนูเตะบอล
เล่นแบบนี้
อันนั้นหนูเอาเผลอเตะเข้ากดตัวเอง
อ่ะ โกก็เตะออกนอกสนามเฉย
อันนั้นไม่ใช่หนูหนูไม่ได้เตะคนที่เป็นโก
เล่น
หนูไม่ได้เล่น
อ้าวว่าไงแบท แบท เตะเคลียร์ทำไมเหรอ
หนูให้โอกาสแบบนี้
ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสแล้วแบบนี้ก็จะ ยิงไปเลยครับ ยิงอุ้ย
กดยิงเข้าใกล้ๆโกหนูไม่ชอบ
มา
วิ่ง
วิ่งเหรอ
เฮ้ยแย่งบอลหนูเหรอเตะออกโกเลย
วิ่งเหรอ
มันไม่ได้ เฮ้ยลืมกดอีกแล้ว
ตั้งใจเล่นฝึกเล่นนะ
โอเคครับ โดนสกัดไปสิ
เอา เอาคืนเอาคืนเอาคืน
โดนสกัดไป โดนแย่งสิโดนแย่ง อิวลิซิ
ปะโถไปถึงนอกสนาม
เขาโก ไม่เข้า
เอาไม่จืด
เอาบอลมาให้หนูดิมีลองอ่อนให้หนูบ้างสิ
เลือกอะไร ผมก็วิ่งมายิงดิวิ่งมายิงโอ้โห
เขาบอลไหนเขาบอลไหน
จ้ะ อ่ะ
เอาเตะแพ้คนอื่นหนูไม่เดินมาหาหนูหน่อยดิ
เดี๋ยวสิเราก็ต้องไปอ่อนตอนท้ายๆนี้ก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วแบ๊
ฮ่าฮ่า เย้ยกับยิงอ่ะ
มาตามมา
กดยิงไม่ทันสกัดเลย เฮ้ยแย่งอีกแล้ว โอ้
ทำไมหมดครึ่งแรกไวจังเอายังไม่หมด
เร็ว อะไรเปลี่ยนตัว หมดแล้วอ่ะไม่ใช่
ได้ยิงบัดได้ยิงเอามีนี่ <laughs> ชอบลืมชุด
ฮ่าฮ่ามัวมัว เอ้ยพยายามเตะอย่างไกลด้วยนะ
หมดเวลายัง
คอมโบอิสแนล
นี่ทำท่าสวยไหม
เออลืมกด
ว้า หมดครึ่งแรก
เออ
เล่นสัก2แมตช์ไหมดีไหมครับ
เล่นสัก4แมตช์ดีกว่า
โอ้โห มาคอยคิกออฟ คิกออฟ
หนู เอามานี่โดนแย่ง นี
อย่าแย่งอย่าแย่งอ่ย่าแย่ง
แย่งอยู่แล้วอ่ะหนูทำมันได้นะแต่มันตัวนี้
ยิงยิง
ฮ่าฮ่าโดนโอ้ โด
ยิงโอ้ย
น หนูเตะ ดูเตะไปสิ ใครมาแย่งบอลหนูเนี่ยตัวมันมีเองเหรอ
นี้เองเอาแย่งกันไปแย่งกันมา
แย่งกันไปเอาไปเขาที่มันมีเล่นเก่ง
เก่งอะไรอ่ะมั่วไปงั้นแหละ จะได้ตีไข่แตกไหมครับ
ทุกตัวทุกคนคือผู้ชายมันมีเล่นตัวผู้ชาย
ก็ฟุตบอลผู้ชาย ไม่ค่อยมีฟุตบอลผู้หญิง
มีเคยมีคนเดียวเอง
ยิงยิงยิง
ฮ่าโดน
ยิงยิงโอ้โห อะไร เกือบแล้ว
มันเป็นเกมฟุตบอลอันหนึ่งอ่ะ มัน มองแล้วมันภาพชัดกว่าเกมนี้อีกเป็นเกมเตะบอลแบบนี้ด้วย เกมมันหลายอ่ะ
ที่มุกไหลอ่ะแม่เซ็ต
ขอยุบอัตโนมัติก่อน
เดี๋ยวปวดตดเดี๋ยวปวดอึเดี๋ยวขี้มูก
เดี๋ยวเกมมันไหล ไม่ตามมัน
อ่ะ
ขอได้ขอบอลหน่อย นักเตะบอกขอบอลหน่อย
เอาดิ
อย่าเพิ่งเดิน เตะมาให้ทีมหนึ่ง
เดี๋ยว
thank you ขอหน่อยมันมียืนนิ่งๆก่อนสิ ขอหน่อยสิ นี่ไงหนู ไม่อ่อนเลย ขอหน่อยขอหน่อย เย้
อ้าวอะไรโอ้โหกำลังมันเลย
เร็วจังอ่ะ หนูชอบเกมนี้เวลาถ่ายคลิปเกมนี้มันสนุกตลอดแต่เวลาไม่ถ่ายไม่ค่อยสนุก
ไป แมตช์2ตั้งใจเกมไหมครับ
เคครับก็ได้
เดี๋ยวมีเอาแมตช์
เดี๋ยวเรากดเชิญ
เชิญ
เดี๋ยวไปคนที่จะตีไข่แตกได้คืออาสวินติก
อัศวินรัตติกาล
ตอนนั้นแบตตีไข่แตกมันไป2 รอบ เพราะตอนนั้นแบทเผลอหนูลืมกดอะไรเลยมันเผลอไปกดอัตโนมัติ
อัตโนมัติเล่น
ตอนนั้นหนูเผลอไปทำอย่างนั้น
โอ้มาถึงก็เตะออกทุกครั้ง
ชอบเตะออกชอบเพราะหนูชอบปลา เพราะว่าปลามันโกง
หมุนไปก็หมุนมา
หนูเล่นเอฟเป้อยู่เอฟเป้เตะบอลออกครับผม
วิ่งมาเก็บบอลดิไป
ผ่าแล้วก็ยิงครับผมเอ้ยแย่งอีกแล้ว เตะขาเลยนี่
ลองไปก่อนลองยิงไปก่อนเข้าไม่เข้าว่ากันอีกที
รัตติการแต่ปะได้ไปสวี เฮ้ยแย่งบอลหนู
วิ่งมานะ
ก็มันมีคนวิ่งอ่ะ
ยิงยิงไปก่อนยิงเข้าไหมโอ้โห
เข้าไหม
ไม่ได้ ใกล้เคียงเลย
เข้าไหมไม่เข้า
ไม่เข้าสิครับ
แต่เมื่อกี้เครื่องหนูมันเห็นว่าเข้านะ
เดี๋ยวนี้
เตะให้หนู
กระโดดผ่านแบทเห็นไหม
ใช่
แบทสไลด์ตลกมาก ยิงยิงยิง
ฮ่าฮ่า
โอ้
จังหวะนี้กด ผ่าลูกธนู
ลูกถู ไม่เจ็บ ไม่แบทออก
มันไม่เตะครั้งแรกมันไม่ต้องหลอกคนอื่นด้วย พยายามหลอกคนอื่นหน่อย
<laughs> สไลด์ไปไกลเลย ยิงยิง
ฮ่า
เหนียว
ฮ่า
ยิงยิงเอา โอ้ออกก่อน
ใครบอกให้แย่งคนเตะบอลที่อยู่บนโกล หนูเตะ และก็หลอกคนอื่นนิดหน่อย ฮ่าฮ่า อันนี้ยังไม่ครบเวลาเลยนะ อันนี้ครบครึ่งเวลาไปยัง ตอนนี้ครึ่งเวลาไปยังครับออกเลยครับผม
ยังครับใกล้ครึ่งหมด
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ยังหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต่อคลิปนะ
สู้ สู้ สู้
ยิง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 โอ้โหแรงไปหน่อย
ครึ่งเวลา
อีกหนึ่งครึ่ง
หนูเกลียด
คิกออฟไป
เจ็บไหม หนู เดี๋ยวนี้ มิสเตอร์บีท มิสเตอร์มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท กายเพชรหามามี
ยิงดิยิง อ้าวแล้วมันไม่ไปยิงเข้าโกลล่ะ
หนูกดผิดอ่ะก็หนูสายตาไม่ค่อยดีเมื่อกี้ ทำไมมันหนูเตะบอลไปให้เพื่อนแล้วมันก็มาแย่งบอลหนูเอา
เราต้องแย่งบอลยิงเอา แล้วยิงกลับไป
เตะมาให้หนู นะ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  โยนเบาอ่ะ
เอาไปดิไปยิง อุตส่าห์โกอุตส่าห์หลุดออกมาขนาดนี้แล้ว เอาไป
โอ้ยอย่าเอาบอลมานี่สิ ขอหน่อยอย่าให้มันพาเอา มามีมาเตะหนูทำไม
เอาไปดิเอาไปเลย
พาแล้ว
ไม่ได้นะยิงเบามาก
หนูลืมกดค้าง ขอบอลหน่อยสิมามีกดสกัด
เอาไปเลยเอาไปยิงเลย
พาดี
ยิงไปดิยิงยิง
พาดี
ยิงเลยเร็วยิงยิง
ยี่ ก็มามีอ่ะบอลหนูไปตลอดเลย หนูจะเอาหนูจะยี เขามาครึ่งสนามเลยเนี่ย
เอาไปไป ไปไป
เป็นไง ผ่านยีโอ้ยโดนแย่ง
ให้
ขอหน่อยเฮ้ยบอลมาเตะไหนบอกให้อ่ะนี่ หลอกหนู
มาแย่งดิจะไล่ไหมให้แย่ง
โอเค
แย่งมาเลยไปเลย
ทำไมเดินตามหนูมาเฮ้ย
ยิง นี่ปล่อยอัตโนมัติไง
เอาก็เดินไปทางอื่น
แย่งไปที่
โอ้
หมดเวลาซะก่อน
ก็เดินไปทางอื่นสิ
สกอร์น่ารักจังเลย2แมตช์ 0-0 กินไข่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอิ่มแน่นอนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ไม่อื่น
ไม่มามีปล่อยแล้วครับ batman งอนมามีอีกแล้วมามีปล่อยแล้วแต่ว่าพอปล่อยอัตโนมัติมันไปแย่งเองอะครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
แม่ กดไลค์
กด
Subscribe กินชาบู
กินคาบูกิน KFC กับแบทด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย